ชีวิตไม่สิ้นกระดิ้นกันต่อไป นี่คือนิยามที่แฟนผีต้องท่องให้ขึ้นใจ เพราะคืนนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะมีคิวลงสนามเกมยูโรป้าลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก เป็นการหอบบาดแผลแห่งความชอกช้ำที่ได้รับมาจากแอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์กลับมาเปิดลงละครแห่งความฝันรับมือเรอัลเบติสทีมในกลุ่มหัวตารางจากลาลิก้าสเปนที่ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายเนื่องจากเรอัลเบติสทีมนี้คุมโดยกุนซือมือดีอย่างมานูเอล เปเยกินีที่มีประวัติเคยคุมทีมอลีร่วมเมืองสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วเมื่อช่วง 10 ปีก่อนส่วนผลงานล่าสุดของเบติสก็เพิ่งจะโชว์ความเหนียวแน่นเปิดบ้านเสมอกับเรอัลมาดริดมาได้ในเกมลีกแถมผลงาน 4 เกมหลังสุดของทีมจากอันดาลูเซียทีมนี้ก็ถือว่าดีมากๆเพราะชนะได้ 3 เกมเพิ่งมาหลุดเสมอเกมล่าสุดกับราชันชุดขาวแค่เกมเดียวเท่านั้นจริงๆแล้วด้วยดีกรีการเป็นสโมสรจากสเปนก็แทบจะเรียกว่าเป็นของแสลงแต่ไหนแต่ไรมาสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เกมนัดล่าสุดของปีศาจแดงคือการเอาชนะบาร์เซโลนามาได้ก็เลยเหมือนเป็นการเสริมความมั่นใจให้กับทีมชุดปัจจุบันในการเล่นกับฟุตบอลแนวทางเหนียวแน่นเคี่ยวลากดินแบบบอลสเปนมากขึ้นอีกทั้งถ้าจำกันได้เอริกเทนฮากเองก็วางโปรแกรมการเข้าแคมป์หน้าหนาวที่สเปนมาและก็เคยลงอุ่นเครื่องกับเบติสมาแล้วนัดหนึ่งซึ่งเกมนั้นยูไนเต็ดแพ้แต่ก็เชื่อได้ว่าได้บทเรียนมามากแน่ๆสำหรับการเตรียมความพร้อมรับมือกับเบติสในคืนวันนี้และสำหรับเอริกเทนฮากเองในรอบวันที่ผ่านมาในการให้สัมภาษณ์สื่อก่อนเกมคืนนี้แน่นอนว่าหนีไม่พ้นต้องถูกถามเก็บตกประเด็นจากเกมอัปยศที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์โดยหนึ่งในคำถามที่น่าสนใจคือการที่นักข่าวถามว่าเอริกเทนฮากมีวิธีพูดคุยกับลูกทีมอย่างไรหลังจากเห็นว่าผลงานของนักเตะทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานและน่าผิดหวังสุดๆเช่นนั้นตรงนี้กุนซือชาวดัตช์เลือกจะบอกว่าตัวเขาเองนั้นไม่ได้มีการว่ากล่าวหรือโยนความผิดไปที่ลูกทีมเพราะตนเองนั้นถือคติว่าเมื่ออยู่ในทีมเดียวกันก็เหมือนการลงเรือลำเดียวกันที่เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องแสดงความรับผิดชอบไปร่วมกันผมไม่ได้โทษว่ามันเป็นความผิดของใครนั่นเพราะเราคือทีมที่เป็นหนึ่งเดียวกันเช่นเวลาเราชนะการแข่งขันนั่นหมายความว่าเราชนะด้วยกันเป็นทีมและเมื่อเราแพ้นั่นหมายความว่าผมก็คือคนที่จะต้องออกมารับผิดชอบเองต่อเนื่องด้วยคำถามว่าเอริกเทนฮากมีวิธีการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นและมีแนวทางที่จะสอดรับกับคำพูดของเขาเองว่าทีมจะต้องเด้งตัวกลับขึ้นมาจากความผิดหวังร้ายแรงในครั้งนี้ได้อย่างไรนั้นแน่นอนที่สุดคือเราต้องหาข้อสรุปนั่นคือสิ่งที่เราทำเราคุยกันเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นเราได้เห็นและได้จัดการข้อสรุปเราต้อง reset ตัวเองใหม่หมดและต้องเด้งตัวเองกลับมาให้ได้จากนั้นนักข่าวก็ยิงคำถามต่อเนื่องว่าเอริกเทนฮากรู้สึกว่าผู้เล่นที่เล่นในเกมแอนฟิลด์ทำให้ตัวเขาผิดหวังในแง่ของผลงานที่ออกมาในเกมวันนั้นมากหรือเปล่าซึ่งคำตอบของเทนฮากตอบคำถามประเด็นนี้ก็คือคำตอบเปิดหัวที่เกี่ยวกับหลักคิดการลงเรือลำเดียวกันแล้วมันก็ต้องรับผิดชอบไปด้วยกันทีนี้นักข่าวก็เลยพยายามถามจี้ประเด็นเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสทำนองว่านับตั้งแต่เทนฮากเข้ามาทำทีมมักจะพูดเรื่องของมาตรฐานที่สูงอยู่ตลอดแล้วในสายตาของเทนฮากจนถึงตอนนี้คิดว่าบรูโน่ผ่านมาตรฐานเหล่านั้นของเขาเองบ้างไหมแน่นอนจริงๆผมว่าเขามีซีซั่นที่ดีด้วยซ้ำและเขาเป็นเหตุผลสำคัญมากด้วยว่าทำไมทีมเราถึงมายืนอยู่ในจุดที่ยืนได้ในตอนนี้นั่นเพราะพลังงานที่เขามอบให้กับทีมมันไม่ใช่แค่เขาวิ่งเยอะแต่การวิ่งของเขามีรายละเอียดที่เข้มข้นเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเขาเหมือนเข็มทิศชี้ทางให้ทั้งเพื่อนๆและทีมงานสตาฟเป็นตัวจุดประกายให้ทีมแต่เราก็รู้กันดีว่าโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์หมด 100% ทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น และทุกคนก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ผมเองก็ต้องเรียนรู้ ตัวเขาเองก็ต้องเรียนรู้ และผมเชื่อว่าเขาจะเรียนรู้ได้ดี เพราะเขาฉลาดมาก เอาเป็นว่าผมมีความสุขที่ผมมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสในทีมของผม และแน่นอนที่สุดว่าเมื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่อยู่ในสนาม ผมมีความสุขที่สุดเมื่อปลอกแขนกัปตันทีมเป็นของบรูโน่ เฟอร์นันเดส เรียกว่าจบประเด็นดราม่าที่ถมใส่บรูโน่มาตลอดหลายวันที่ผ่านมาแบบสิ้นเชิง กับคำตอบของเอริกเทนฮากอันนี้ สุดท้ายคือคำถามเกี่ยวกับ reaction ของผู้เล่นที่สื่อพยายามถามว่า คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่า ผู้เล่นของคุณมีปฏิกิริยาตอบสนองกับความพ่ายแพ้ ในเกมวันอาทิตย์อย่างไรในอีก 48 ชั่วโมงต่อมา และในมุมของเอริกเทนฮากพอใจมากน้อยแค่ไหนกับ reaction ของลูกทีมหลังความพ่ายแพ้ในเกมวันนั้น ผมคิดว่าผู้เล่นตอบสนองออกมาได้ดี เรารู้ว่าเมื่อฤดูกาลเล่นมา มันจะต้องมีสักวันที่เราแพ้ และการแพ้ล่าสุดนี่มันก็เป็นการพ่ายแพ้ที่ใหญ่หลวงมากๆ 23 เกมเราแพ้แค่ 1 และเมื่อวันอาทิตย์คือเกมที่ 2 ที่เราแพ้จาก 24 เกมหลังสุด ชัดเจนว่าเราได้รับบทเรียนเล่มใหญ่มากๆ ซึ่งมันจะช่วยเราได้ในการพัฒนาตัวเองไปสู่อนาคต นั่นคือมุมบวกจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แน่นอนในมุมลบ เราทำได้ต่ำกว่ามาตรฐาน โดยเฉพาะในด้านจิตใจที่เราต้องเรียนรู้ ในเมื่อเราอยากกลับไปเป็นทีมใหญ่ ในเมื่อเราอยากกลับไปคว้าแชมป์ เราก็ต้องมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีกว่านั้น เราต้องมองไปข้างหน้า นั่นคือสิ่งที่เรารับมือกับมัน ส่วนตอนนี้พลังงานและสมาธิทั้งหมด คือการมองไปที่เกมต่อไปที่จะลงสนามเท่านั้น ส่วนมาคาแรดฟอร์ดที่มานั่งให้สัมภาษณ์ออกงานข้างกับเอริกเทนฮากก็ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเช่นกัน ซึ่งตัวแรดฟอร์ดก็ตอบชัดเจนครับว่า โดยส่วนตัวผมไม่มีความรู้สึกแย่ๆอะไรกับบรูโน่เหมือนอย่างที่ผู้จัดการทีมบอก ไม่มีใครที่ perfect 100%ผมสนับสนุนบรูโน่และแน่นอนว่าเราทุกคนยืนหยัดกับเขา 100%บรูโน่เป็นผู้นำที่ช่วยเพื่อนร่วมทีมรีดผลงานออกมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆแรดฟอร์ดยังได้พูดถึงการทำงานกับเอริกเทนฮากด้วยว่า ตั้งแต่วันแรกก็มีแต่ความอัศจรรย์ใจ ความตื่นเต้นตลอดเวลาที่ทำงาน และนับตั้งแต่เทนฮากเข้ามาตัวของแรดฟอร์ดก็ยืนยันว่าตนนั้นไม่เคยมองย้อนกลับไปในอดีตอีกเลย เมื่อถูกถามเกี่ยวกับเกมวันอาทิตย์แรดฟอร์ดตอบว่าเอาแค่เราแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมันก็เจ็บช้ำอยู่แล้ว ไม่ปฏิเสธเลยว่านี่คืออีกหนึ่งจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจำมากด้วย ผมชอบจำเกมหลายเกมที่เราเอาชนะพวกเขาได้มากกว่า แต่นี่คือฟุตบอล บางครั้งเราก็ต้องเจอกับความผิดหวัง แค่ว่าเราต้องเด้งตัวกลับมาให้ได้ก็เท่านั้น ส่วนการฝึกซ้อม session ล่าสุดมีรายงานว่าอองโตนี่มาเซียลกลับมาลงซ้อมทีมได้แล้ว เช่นเดียวกับราฟาเอลวารานและคาเซมิโร่ที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเหมือนมีอาการบาดเจ็บติดมาจากเกมแดงเดือด แต่ก็ปรากฏตัวลงซ้อมใน session ล่าสุด ส่วนผู้เล่นที่ไม่พร้อมเจอกับเบติสแน่นอน เป็นการยืนยันเองจากปากของเอริกเทนฮากนั่นคือมาเซลซาบิเซอร์ ส่วนมาเซียลแม้กลับมาลงซ้อมทีมได้ก็จริง แต่ถ้ายึดเอาที่เทนฮากบอกก็ชัดเจนว่า ยังไม่น่าจะได้เห็นเขา comeback ในเกมเจอกับเบติสเพราะเหตุผลเรื่องต้องการให้แน่ใจว่าจะไม่เจ็บซ้ำแบบว่าเอาให้หายขาดจริงๆ แล้วค่อยเรียกใช้งานจะดีที่สุด ไปต่อที่ในส่วนของข่าวรอบวันที่ผ่านมา มีประเด็นของผู้รักษาประตูอย่างดาบิดเดเคอาโผล่ออกมาบนหน้าสื่ออีกครั้ง โดยเป็นล็อบดอสันนักข่าวค่าย ESPN ที่รายงานระบุว่าเอริกเทนฮากประทับใจในผลงานของดาบิดเดเคอาซีซั่นนี้นะครับ แต่ก็ไม่ปิดโอกาสที่จะเติมผู้เล่นตำแหน่งนี้เข้ามาใหม่อยู่ดี โดยที่สเปคของผู้รักษาประตูที่อยากได้ ก็คือมีทักษะการเล่นบอลด้วยเท้า ที่เอาไว้ใช้เปิดเกมสั้นยาว และมีความนิ่งในการใช้เท้าเล่นบอลเวลาเพื่อนส่งกลับหลังมาให้ ในรายงานของล็อบดอสันเลือกใช้คำว่าที่เทนฮากต้องการเติมผู้เล่นตำแหน่งนี้เข้ามาก็เพราะเขาเชื่อว่าผู้รักษาประตูที่มีพื้นฐานเล่นกับบอลไม่ด้อยไปกว่าผู้เล่น outfield และเล่นกับบอลได้เป็นธรรมชาติจะช่วยยกระดับการ control เกมให้ดีมากขึ้นเชื่อว่ามีแฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายคนที่น่าจะมีคำถามหนึ่งติดค้างอยู่ในใจมาตลอดนั่นคือเรื่องของตำแหน่งคนเฝ้าเสาที่นับตั้งแต่เอริกเทนฮากเข้ามาทำทีมสื่อจะโยงตลอดว่ากุนซือชาวดัตช์มองหาผู้รักษาประตูที่มีทักษะการเล่นบอลด้วยเท้าเพื่อเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งนี้คำถามก็จะประมาณว่าดาบิด เดเคอานี่ก็เก่งอยู่แล้วพื้นฐานการเป็นประตูก็ไม่ด้อยกว่าใครเลยเสียนิดหน่อยแค่เรื่องการเล่นบอลด้วยเท้าจริงๆไม่น่าต้องไปหาใครเพิ่มหรอกมั้งหลายคนก็งงๆว่าจะไปหาเพิ่มมาเพื่ออะไรในเมื่อของทีมที่มีอยู่นี่ก็ดีกรีระดับ top five ของวงการเลยด้วยซ้ำแน่นอนว่าเสียงความคิดเห็นของแฟนผีในมุมที่ไม่เห็นด้วยและอยากให้ดาบิด เดเคอาได้อยู่กับทีมในฐานะมือหนึ่งต่อไปมันมีส่วนหนึ่งเป็นเพราะความผูกพันและก็ในแง่ของการที่ DKR เองก็ถือว่าทำหน้าที่ผู้รักษาประตูไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรถ้ามองว่าคนทำหน้าที่ตรงนี้ต้องเด่นในเรื่องการเซฟประตูให้ทีมแต่ในมุมของเอริกเทนฮากมันก็มีเหตุผลรองรับที่แฟนผีอาจต้องลองเปิดใจยอมรับดูหน่อยเพราะเขาเองก็มีแนวคิดด้านฟุตบอลที่ชัดเจนเป็นแนวทางของตัวเขาเองอย่างแรกคือเราต้องศึกษาเพื่อให้รู้ปูมหลังความคิดของเอริกเทนฮากนั่นคือเขาโตมากับระบบคิดของฟุตบอลในแนวทางดัตช์ซึ่งแนวทางฟุตบอลดัตช์ก็คือพื้นฐานเรื่อง total football ที่ให้ความสำคัญอย่างมากกับเรื่องของผู้เล่นที่สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายและโยฮันครัฟถือเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่เคยมีอิทธิพลมากถึงขั้นแนะนำไลนุสมิเชลกุนซือทีมชาติเนเธอร์แลนด์ว่าให้เรียกตัวผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีเข้ามาติดทีมชาติทั้งที่ผู้เล่นคนนั้นเคยมีตัวเลขติดทีมชาติแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในยุค 70 และผู้รักษาประตูคนที่โยฮันครัฟแนะนำไลนุสมิเชลให้เรียกตัวมาติดทีมชาติเพราะเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีคนนั้นก็มีชื่อว่าแยนยองบลัดเหตุผลสำคัญเพราะ total football คือแนวทางฟุตบอลที่เปรียบเหมือนการทดแทนตำแหน่งซึ่งกันและกันของผู้เล่นแดนหลังมักดันขึ้นสูงเพื่อบีบพื้นที่คล้ายแนวทาง pressing สูงในปัจจุบันทำให้พื้นที่ระหว่างหลังแนวรับชั้นสุดท้ายกับผู้รักษาประตูมันกว้างมากๆซึ่งพอพื้นที่บริเวณนั้นมันกว้างการที่ผู้รักษาประตูจะเป็นแบบยืนติดเส้นไม่ค่อยมีการอ่านเกมออกมาห่างจากกรอบประตูจึงเป็นจุดด้อยของการเล่นฟุตบอลในแนวทางนี้ดังนั้นวงการฟุตบอลดัตช์จึงเปรียบเสมือนผู้มาก่อนการที่มีหลักการสอนผู้เล่นตำแหน่งคนเฝ้าเสาให้มีพื้นฐานการใช้เท้าเล่นกับลูกบอลได้ดีมาตั้งแต่ช่วงยุค 70 และเพราะแบบนั้นแหละครับเมื่อมีการเอากฎใหม่มาใช้ในปี 1992 ที่เวลาส่งบอลกลับคืนหลังแล้วผู้รักษาประตูห้ามใช้มือรับอีกต่อไปเป็นผลให้วงการฟุตบอลดัตช์ได้รับประโยชน์จากกฎข้อนี้มากที่สุดและมีส่วนอย่างมากที่ทำให้วงการฟุตบอลดัตช์ล้ำหน้ากว่าใครๆในช่วงระหว่าง 1992 ถึง 1996 ตรงจุดนี้ข้อมูลประวัติศาสตร์ที่ปูพื้นให้เห็นว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงมีแนวคิดฟุตบอลชัดเจนว่าผู้รักษาประตูที่ดีต่อโครงสร้างฟุตบอลที่พวกเขาคิดต้องมีทักษะการเล่นกับบอลด้วยเท้าที่ดีตัวของเอริกเทนฮากเองก็ถือว่าเติบโตมาในสายงานโค้ชเพราะการศึกษาตำรา total football ที่ถูกอ้างเองเป็นพิมพ์เขียวของบุคลากรฟุตบอลของดัตช์ที่ต้องเรียนรู้มาแทบทุกคนขึ้นอยู่กับว่าใครจะเอาไปประยุกต์ใช้ในสายงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน สำหรับดาบิด เดเคอาเขาถูกนิยามว่าเป็นผู้รักษาประตูประเภทโอสคูลที่ได้รับความนิยมมากในยุคก่อนเพราะฟุตบอลยุคก่อนๆโดยมากไม่ได้นิยมการดันลายแนวรับให้ขึ้นไปยืนสูงมากเท่าทุกวันนี้และฟุตบอลสมัยก่อนมันก็เล่นกันแบบ direct มากกว่าทุกวันนี้ที่นิยมการต่อบอลสั้นผู้รักษาประตูแบบ DKR จึงเรียกว่าเหมาะกับทีมที่ไม่ได้ดันแผงหลังสูงเพราะเมื่อแผงหลังไม่สูงก็เท่ากับพื้นที่ระหว่างผู้รักษาประตูกับลายกองหลังไม่ถูกถ่างให้กว้างตามซึ่งก็หมายความว่าบทบาทการเล่นหน้าที่รับผิดชอบของผู้รักษาประตูแบบยุคเก่าอย่าง DKR จะไม่ได้อ่านสถานการณ์เกมมากไม่ต้องคอยดูจังหวะว่าต้องออกมาตัดบอลต้องออกมาช่วยเป็นทางเลือกในการต่อบอลกับทีมมากมายอะไรนี่คือเหตุผลว่าทำไมแม้ดาบิด DKR จะมี skill การเป็นผู้รักษาประตูที่สมบูรณ์มากๆปฏิกิริยาตอบสนองยอดเยี่ยมการเซฟจังหวะ1ต่อ1ก็ยอดเยี่ยมแต่ยังถูกมองว่าไม่ตอบโจทย์แนวทางฟุตบอลที่เอริกเทนฮากตั้งใจอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นของแบบดาบิด DKR ก็ไม่ผิดเพราะสไตล์ที่เขาเล่นมันคือธรรมชาติของเขาเช่นกันเอริกเทนฮากเองก็ไม่ผิดที่จะมองหาผู้รักษาประตูที่ตอบโจทย์แนวทางฟุตบอลของเขาเพราะเขาเองก็มีชุดความคิดด้านฟุตบอลที่อยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวเล่นกับลูกบอลที่นิ่งมั่นคงไม่ลนลานตั้งแต่แดนหลังขึ้นมาอย่างน้อยพื้นที่ละ1คนในหน้าข่าวจากร็อบดอสันนั้นบอกว่าดาบิดลายาโกของทีมเบรนท์ฟอร์ดอยู่ในเรดาร์ของปีศาจแดงโดยเดือนก่อนตัวของลายาก็เพิ่งปฏิเสธสัญญาใหม่ที่ทีมผึ้งน้อยยื่นให้เพราะหวังการย้ายทีมไปอยู่ทีมที่ใหญ่กว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะเดียวกันก็มีการวางแผนว่าจะพบกับตัวแทนของดีนเฮเดอร์สันในด่านที่ปล่อยให้กับฟอเรสต์ยืมใช้งานจนจบฤดูกาลนี้เพื่อหารือความชัดเจนเรื่องอนาคตว่าจะเอายังไงดีอารมณ์ประมาณว่าทีมก็มีความเสียดายความสามารถของดีนเฮเดอร์สันและช่วงวัยที่ใช้งานได้ระยะยาวไม่น้อยอยู่เหมือนกันเช่นเดียวกับเป้าหมายหลักของเอริกเทนฮากในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ร็อบดอสันยืนยันว่ามีลำดับความสำคัญจัดไว้แล้วนั่นคือกองหน้าตัวเป้ากองกลางฟูลแบ็กและผู้รักษาประตูโดยทุกอย่างขึ้นอยู่กับจำนวนงบประมาณที่จะถูกจัดสรรว่ามีมากน้อยแค่ไหนส่วนเป้าหมายหลักๆในแดนกลางที่ข่าวบอกว่าเทนฮาก list ไว้แล้วในลำดับต้นๆนั่นคือจูดเบลลิงแฮมกับเฟรงกี้เดยองแม้2รายนี้ในวงแผนกสรรหาบุคลากรของทีมจะลงความเห็นตรงกันว่าค่อนข้างยากมากๆก็ตามแต่เทนฮากก็อยากจะลองพยายามดูก่อนถ้าโอกาสเปิดและมีความพร้อมจะลงไปสู้ในดีลส่วนในรายของจูดเบลลิงแฮมถ้าอิงจากที่โรมาโน่รายงานโดยอ้างคำพูดของเซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการสโมสรเสือเหลืองจะพบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้อยู่ในสถานะดีพอในดีลนี้แม้กระทั่งในคำพูดของเซบาสเตียนเคลยังไม่มีชื่อของปีศาจแดงอยู่ใน list ทีมที่กำลังเข้าไปเจรจากับพวกเขาเลยด้วยซ้ำโดยคำพูดของเคลบอกมาแบบนี้ครับหลักๆแล้วเราจะทำทุกทางเพื่อรั้งตัวจูดให้อยู่กับเราต่อไปอีกสักฤดูกาลแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนื่องจากแรงกดดันในการผลักดันการเซ็นสัญญากับเขาในซัมเมอร์นี้มาจากทีมอย่างเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในรายงานเดียวกันของโรมาโน่บอกว่าเอริกเทนฮากยังคงมองเยเลนทิมเบอร์ปราการหลังของอาแจกที่เคยมีข่าวกันมาในหน้าร้อนปีก่อนโดยตัวของทิมเบอร์มีสัญญาระยะสั้นกับอาแจกเท่านั้นเพราะเขาตั้งใจอยากย้ายทีมไปอยู่ในระดับที่โตขึ้นอยู่แล้วเมื่อเวลามาถึงสุดท้ายก็เดินหน้ากันต่อไปตามที่ขึ้นต้นคลิปว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปครับและดิ้นแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังผ่านเกมแดงเดือดที่ย่อยยับที่สุดในประวัติศาสตร์มาก็คือการรับมือกับเรอัลเบติสที่เราจะได้เห็นกันว่าลูกทีมของเอริกเทนฮากจะเด้งตัวกลับมาได้ดีขนาดไหนคืนนี้มีคำตอบครับ